君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのモード噂の Dreaming が忘れ。
สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ทางดนตรีกันค่ะ สัญลักษณ์ทางดนตรีมีอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเป็นสิ่งที่ใช้บอกจังหวะทำนองของบทเพลงนั้นค่ะ ให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลงดนตรีนะคะ สามารถสื่อสารกันเข้าใจค่ะ และถูกต้องตรงตามความต้องการของผู้ประพันธ์ค่ะ โดยสามารถแบ่งออกเป็นโน้ตดนตรีไทยค่ะ และโน้ตดนตรีสากลค่ะ โน้ตดนตรีไทยเป็นเครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียงของดนตรีไทย จะมีทั้งหมด 7 เสียงค่ะ โดยจะมีตัวอักษรแทนตัวโน้ตดังนี้ค่ะ
โด แทนด้วยตัวอักษรดอเด็ก เร แทนด้วยตัวอักษรรอเรือ มี แทนด้วยตัวอักษรมอม้า ฟา แทนด้วยตัวอักษรฟอฟัน ซอน แทนด้วยตัวอักษรซอโซ่ ลา แทนด้วยตัวอักษรลอลิง ที แทนด้วยตัวอักษรทอทหารค่ะ
โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเลโด นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าจะมีโดอยู่ 2 ตัวที่ครูออกเสียงออกไป จะมีโดเสียงต่ำและโดเสียงสูง ซึ่งสัญลักษณ์ที่จะใช้บอกความต่ำและความสูงของเสียงนั้นก็คือ ประจุดนะคะ ถ้าประจุดอยู่ด้านบนของตัวดอเด็กหรือตัวโด แสดงว่าโน้ตตัวนั้นเป็นเสียงสูง แต่ถ้ามีประจุดอยู่ด้านใต้ของดอเด็กหรือตัวโด ก็แสดงว่าโน้ตตัวนั้นเป็นเสียงต่ำนั่นเองค่ะ โน้ตดนตรีสากลนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนความสั้นยาวของเสียงค่ะ ซึ่งอัตราความสั้นยาวของตัวโน้ตนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำกับจังหวะดังนี้ค่ะ
โน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้น และโน้ตตัวเขบ็ต3ชั้นค่ะ เรามาดูอัตราความยาวของเสียงกันบ้างนะคะ ตัวกลมมีอัตราความยาวของเสียงมากที่สุด ตัวขาวมีอัตราความยาวของเสียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม ตัวดำมีอัตราความยาวของเสียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว ตัวเขบ็ต1ชั้นมีอัตราความยาวของเสียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ ตัวเขบ็ต2ชั้นมีอัตราความยาวของเสียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น ตัวเขบ็ต3ชั้นมีอัตราความยาวของเสียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีของดนตรีไทยและดนตรีสากลไปแล้วนะคะ ครูก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนนะคะ ก็คือโน้ตดนตรีไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 เสียงใช่ไหมคะ แต่จะเต็มเสียงเท่ากันทุกเสียง ไม่มีระยะครึ่งเสียงเหมือนโน้ตดนตรีสากลค่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างของโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากลค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะครูก็มีใบงานมาฝากนักเรียนเช่นเคยค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะขีดทับสัญลักษณ์โน้ตเพลงไทยค่ะ และให้นักเรียนนะคะวงกลมรอบสัญลักษณ์โน้ตสากลนะคะ แล้วก็เอานำลงมาเขียนด้านล่างนะคะ โดยแยกฝั่งซ้ายจะเป็นโน้ตเพลงไทยนะคะ นักเรียนก็เอาลงมาเขียนเลย ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์โน้ตดนตรีสากลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดอเด็กใช้แทนเสียงโน้ตตัวโด สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์โน้ตตัวกลม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแน่นอนค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ
เด็กๆ อยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเอง สวมแมสและหมั่นล้างมือบ่อยๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ